ต้อง <c oughs> <c oughs> การน้ำเลยอ่ะแฟไม่ตามแนเขาเป็น้นมามามีติง้งจริงงเขาเสียนเปิดอยนี่หน่หอยไดะไมนันใส่มันผิดฝั่งผิดฝั่งอเออว่านไมใสเออเอาเถอะมันมายมากเลยชีวิตะ <c oughs> ามาท่ทันเ You're away hurts take a and want child head don't my ชัดเลยเพื่อนสาวเสกีนเมื่อกี้ใช่ไหมรู้ไหมว่าถ้าใส่รีเทนเนอร์จะร้องเพราะกว่านี้บิ๊กฝากคุยกับแฟนๆโอเคเสียงสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวฉลอบไปใส่รีเทนเนอร์แป๊บหนึ่งนะคะ ี๋ยวฉลอดกำลังจะมาแล้วนะคะทุกคนอันนี้มันทำยังไงวะ i have not say i wong to wow i would like i'm saying goodbye uh, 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 uh. Silver and gold Like a scene from the movie That every broken heart knows You're walking on moonlight Did You pull me close To a second and you disappear And then I was all alone Woke up and tears You by my side But love leave, And I realized Long ing, promise tomorrow the blink eye. มันจะทอนเพื่อนเนี่ยสะท้อนไฟด้วยวันนี้วันเกิดแฟนแฟนดูพี่ทุกวันเลยช่วยอวยความเป็นของขวัญวันเกิดได้แฟนหน่อยได้ไหมคะ สุขสันต์วันเกิดน,นะคะคุณแฟนแฟนคุณปันสุขสันต์วันเกิดน,นะคะแฟนคุณปันมีความสุขมากๆนะ no, and standing I won't take you for granted Cause you'll never know when When you run out of time So I'm gonna love you Like I'm gonna lose you I'm gonna love you Like I'm gonna lose you Like I'm gonna lose you I'm gonna hold you Like I'm saying goodbye i never standing. I won't take you for granted Cause we'll never know when When we're run out of time You can call this Rocket to the moon ไม่ชอบว่าขอน้ำเปล่าเลยนแต่ปกติมึงอย่าเวอร์เด้ปะมึง Okay. do In words Never going down For what I'm 5 minutes Let's talk So this one Let's last, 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 last get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And the summer round, I, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. แล้วก็พี่ฟ้าอยู่ที่งานดิวันเต้ที่สยามพารากอนนะคะกับท็อปห้าก็มีมพี่ฟ้าไฮดี้ชิน่าหนูดีแล้วก็มาริมาแล้วก็พี่กุลนะคะ6คนใครที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ไปเจอให้กำลังใจกันได้แต่ว่าชาไม่ได้ไปนะคะท็อปสิบไม่ได้ไปท็อปห้าไป งานเริ่มพาเอ้ยม่่พาเลแฟชั่นโชว์ห้าโมงนะคะเมื่อคืนผับสนุกไหมสนุกมากแต่คนเยอะมากก็เลยกลับก่อนนะคะกลัวโควิดกว่าจะเข้าร้านได้ก็ก็นานเพราะคนเยอะระกาดกาดแน่นมากแอบอพารู้เข้าไปนะไม่มีขนจมูกพวกเธอมันธรรมชาติป้า เรมีขนอะทำไมอะสามีของสมมีคนบอกเอ้ยเอาบอกให้หน่อยได้ปะ h ม n ไห b อะ i e v e จาจจ้าอจ้าบมบอยากลองเล็บอันเนี้ยเอฟหมวกได้ไหมประมูลก็ได้

เาไม่ชัดอะเนลิ้นมันพันมเมนใครเดี๋ยวตอบไม่ได้เพราะว่าชอบทุกคนจริงๆทุกคนตลัดกับรีเทนเนอร์กับหมวกกับแว่นตาโอเคมินี่ than to believe มีพี่น้องกี่คนเอ่อพี่ชายสามแต่คนละพ่อคนละแม่ไรูปใครด้านหลังเยี่มมากไง ก็ยันมากเลยโอ้โหใ่อเฮ้ยขาโทรมาฮัลโหลสวัสดีค่ะได้ค่ะได้ค่ะกำลังไปค่ะกูต้องไปไหม It's easier believe to than to judge me กำลังไปเท่ากับทุกคนต้องไปแล้วจริงๆไม่ได้จะหนีนะไปก่อนนะเขาโทรตามแล้วเอ้ยเนี่ยแก๊ปดิแก๊บใช่ไหมเงินในบันชิคุกยี่สิบเอ็ดบาทก็ตั้งเป็นเงินสดไงแล้วไปโอนที่ไหนนะ อยู่กับแจ้ใบวินไหมนั่งสอนสาวเนี่ยแพงหรอสี่บาบาทดูบอดิไม่แท็กซีอ่อ่ะถ้าผมว่าไอกระเป๋าเท่าไหร่ ไมคอัพเมดีแพงเลยนะเท่าไหร่เรียกเรียกวินสองคันน่ะยังถูกกว่าเน่มือเอ้ยฉลอดมันไม่ใช่นันไม่ใช่รถอะไรอันนั้นันคือบริการคนขับรถให้อ๋อเุ้ยน้อยกับบ่ายดีเหรอเอาไง เปลดีกว่าเดอไย้ไปดูรึใช่ไหม B F B F อย่างเดียวนี่ค่ะทุกคนนี่คือชาลอตออสตินค่ะแต่ลองดูกันว่าหรือว่าเรียกวินสองคัน เมื่อเช้าวินตกหลุมอะลงหลุมอะไส้กูแบบขึ้นมาถึงคอแล้วเขาพอจอดหน้าหน้าคนอนเขาบอกว่าขอโทษเรขอโทษขอโทษนะครับต,ตกหลุมตกุูทำมสมุมหม่ใช่วยไหม่มาพี่ค้าไม่ต้องขับเร็วนะครับผมทำสมุนไพรขอบุ๊คเราตัว, <laughs> วตเราพีคนกูเหมือนเด้งออกมาบ <laughs> ีเอ เพลงนี้มีแรปเยอะปะหนึงฮะแต่ร้อยเก้าสิบห้าบาทอยู่ไหนเอ่ยหนู I love you, hate me, you hate you, love me, take it, back, what you're taking from me, your mistake honey, this is something that remind me why I'll be alone, on my own, if I needed you, i have you, never known, hold up, I could do that for myself, don't need help, one of a kind, I mean, everybody's like, oh well, felt, feeling stupid, I should have knew it, cause I've been through it, you wouldn't do it if it ain't foolish, stupid. love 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 to hate me love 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 love, love, love. แต่ฉันว,ว่าถ้าบกแท็กซี่อาจจะถูกกว่ารถมันติดนะม,มันเท่าไหร่อ่ะถ้าสมมติวไป just g r a p อะ่ะ169บาทแต่ไปวิน45บาทวิน2คันมันจะมาพร้อมกันไหมอะ่ะไมันก็จ <ะ S 2> เจอพร้อมกันอยู่ดีอ่าอ่า

Check that check that the bottom. Sing, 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 Oh. sing, the sing, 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 ปะระปะปะยิปปี้ปะระรันรันรันปะระปะปะยิปปี้ปะระรันรันรันเจ้าเล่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  Cause she moved oh, I Come, come, and he goes and light up the sky. I kiss you goodbye. She can be usar a go. Johnny got it. No, to say. Hmm. はい。 ม <funded> mm ึงเมื <Olha. co ff Alliance> Ooh, ่อ <ko> ก <ain> ี้ชิมมุกหรออ้าวอันไหนวะเฮ้ยอดแลบเลยไปยืมอะไรรึเปล่าดูแกยู How you like that Look at you not look at me Look at you not look at me Look at you not look at me

Ha, how you like that You can like that, da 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 that, da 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 How you like that? But a but a boom, boom, boom. How you like that? Da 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 that, da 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 No Look at you now look at me Look at you now look at me Look at you now look at me, how you like that Look at you now look at me

ตอของจริงละโงละจริงละโง่ละ I'ma spend this check, everything on me, yeah I'ma take myself, I'ma spend it on myself I'ma just return 12 for it, I'ma own all, right, all myself Check the money, making bank account number. number That that shit is never getting bounced on you But you do the honey dance, I just need the honey dance When the stuff say sign for it, I'ma leave my autograph Dollar bills The way it the feels, the feels, the feels Keep on falling for me I love the way it feels I can't the to drop some money Dropping all my money Drop some so yummy, yeah Talk it, talk it, when I buy the things I like um, Dollar, dollar, dropping all my ass tonight Everyone is silent Listen to my money to talk me มีเมื่อสิบเก้าเมื่อสิบหนึ่งกันก็ give me what the hell I want give me what the hell I want I making money making bank account number that's the shit that's d o u r l e counting boss t I'm สั่งชอมปลาเครื่องมือแล้วมึงเรียกรถเลย้องเรียกความกำนองเครื่องอ๋อนี่ไง กดพร้อมกันนะแต่กูต้องใ,ให้มึงจ่ายแค่อยู่เดียวหนึง่งเดี๋ยวมึงมีเงินสดนี่ไม่ใช่เหรอเออหนึง่งสองสามเดี๋ยนะกดยังกดรอกดแล้วตอนแหละหันมาเข้ามาแล้ว Tutupan, bye, bye, bye. Kita tiga kali, kan? Tiga kali. Ikan. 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 ไอ้รอรสรสคอด